สวัสดีครับผมสมาชิกแรงดันแอลกอฮอล์นะผม วันนี้ก็ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับปืนแรงดันแอลกอฮอล์นะผม ปืนแรงดันแอลกอฮอล์แขวนอยู่นู่นเลยนะผม ไม่ค่อยได้ไปยิงเลยสถานที่ไม่ค่อยอำนวยนะผมช่วงนี้ ครับผมวันนี้ผมก็มารีวิวเป็นปืนอัดลมแทนนะผมจะมายิงจิ้งจกนะผมเป็นรุ่น C1 นะ เป็น AIRSOFTGUN นะผม ผมจะมาไว้ยิงจิ้งจกนะผม ตอนแรกผมก็เคยมีไอ้ C เจ้าตัวนี้นะผมนี่ C11 นะผมคือตัวมันเล็กกว่านะ ตัวมันเล็กกว่าC1 นะผมแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันบอบบางกว่านะ ผมรู้สึกมันบอบบางกว่าก็ได้เอา C1 มาดีกว่านะผม เดี๋ยวมาดูนะผมว่าภายในเป็นยังไงนะอันนี้ของเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับวิธีการใช้งานหรืออะไรนะ ไม่รู้ว่าจะยิงจิ้งจกตายหรือเปล่านะผมแต่ตัวนี้ นี่ที่ผมยิงจิ้งจกนี่คือจิ้งจกสลบนะ แล้วผมก็ใส่ถุงนะผมพอตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งจิ้งจกแม่งฟื้นนะผม ไม่ตายนะ มันชอบมาขี้ไฟเยอะๆนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบจิ้งจกเท่าไหร่ ครับผมนี่เปิดมาในกล่องก็มันจะไม่มีซีลไม่มีอะไรนะมาแบบนี้เลยนะผม เปิดมาในกล่องก็จะเจอตัวปืนนะผมแล้วกระสุนก็แถมมาให้นะ เป็นลูกบีบีกันนิดหน่อยนะผมแล้วก็กระสุนทดสอบมา <laughs> กี่เม็ดไม่รู้10 เม็ดนะผม อันนี้ก็เป็นตัวปืนนะผมนี่ ไม่มีเซฟไม่มีอะไรนะผมก็เป็นตัวปืนเปล่าๆเลย ส่วนภายในนี้ก็ไม่มีอะไรละ คู่มือก็ไม่มีนะผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันชัดๆนะผม สำหรับเผื่อคนอยากหายิงเล่นหนุกหนานะผม แต่ตัวนี้มันเล็กนะผมไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำ ผมว่ามัน ยิงไม่ค่อยมันนะผมแม่งไม่ค่อยแรงเลย นะผมนี่ก็เป็นเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะผมโหสปริงแข็งพอสมควรนะ อันนี้ก็เป็นตัวแม็กนะผม ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็เหมือนปืนอัดลมที่เขาเล่นๆกันทั่วไปนะผม แค่อยากจะมารีวิวเฉยๆนะ นี่ครับผม ใหม่ๆเลย มีรอยอะไรด้วยไม่รู้นะผมมีตำหนิมาด้วยนะ ผมสั่งมาจาก Shopee นะผม Shopee มีตำหนิมาให้แล้วนะผมนี่ เป็นรอยนะผม ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ลูกดูนะว่ามันใส่ได้กี่นัดนะผมนี่ ถ้าเป็นเจ้า C11 นะมันใส่ได้6นัดนะแต่นี่เป็น C1 ไม่รู้ว่ากี่นัดนะผมเราก็ใส่พร้อมกันเลย1นัด2 3 4 5 6 7 8 7 นัดนะผมได้แค่7นัดนะ ใส่ได้7นัดนะผมนี่ เดี๋ยวผมจะมาลองเทียบกับ C1 ให้ดูนะผมนี่ ดูขนาดนะผมต่างกันนะผมนี่นะผม เจ้า C1 C11 เล็กกว่านะ ผมรู้สึกว่ามันหลวมนะครับผมไม่ค่อยทนทานนะเนี่ย มันงอแงแงกนะไอ้นี่ก็อ้านะผมนี่ ผมว่ามัน ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะสำหรับ C11 นะ ก็เลยลองซื้อ C1 มาดูนะผมชื่อคล้ายๆกันนะต่างกันแค่เลขข้างหลัง ตัวนี้ผมว่ามันดูแน่นหนาดีกว่านะผมนี่ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบความเร็วให้ดูนะผม ใช้เครื่องวัดความเร็วปืนแรงดันแอลกอฮอล์เลยนะ ครับผมก็รีเซ็ตค่าเป็น00เลยนะข้างหลังก็ใช้ผ้ากันเอาไว้นะผมเพราะว่ามันไม่แรงมากนะไม่มีอันตรายอะไรมากมายนะนี่ปุ๊บ พร้อมยิงนะผม เสียงคอมดังนะผมวิ่งอยู่เท่าไหร่ 99.8 เองนะผม จะยิงจบตายไหมเนี่ยครับผม <laughs> รู้สึกว่าแรงน้อยกว่า C1 C11 อีกนะ ครับผมนัดที่สองวิ่งที่ 100 100.1 นะผม <laughs> โอ้ยงี้ ไว้เด็กๆยิงเล่นหรือเปล่าครับผม 101.5 นะครับผม101.0 นะครับผม 97.4 100.9 นะผมเหลือกี่นัดละ เหลืออีกนัดหนึ่งนะผม92.7 นะผม ความแรงก็ ไม่เหมาะกับการยิง <laughs> ซื้อมาเสียเงินฟรีแล้วนะครับผมนี่ ก็ซื้อมาเก็บสะสมให้นะผมในเมื่อผมชอบนะก็ ชอบปืนอารมณ์แบบเล็กๆนะผมก็เลยซื้อมาเก็บสะสมมาไว้นะ ครับผมเผื่อใครชอบจะซื้อกับซื้อมาเล่นนะยิงเล่นนะผมว่ายิงแม่งไกลไม่ถึง10 เมตรเลยนะผมเนี่ย ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ สวัสดีครับ